สวัสดีครับ ผมดุลครับ นี่ก็ไม่ถ่าย การปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำนี้ก็ได้สร้างมาไว้ตั้งแต่สมัยคนงานนะครับ เข้ามาทำการก่อสร้างนี่ครับ ทั้งอินดอร์แล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ก็ผมรับคำสั่งผู้บัญชาให้มาปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อให้ใช้งานได้นะครับ ดูภายในห้องน้ำนะครับก่อนที่จะทำนะครับ เดี๋ยวเมื่อทำเสร็จแล้วผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับสภาพของห้องน้ำนะครับนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ประตูเข้าไปนะครับ ตรงนี้ประตูสองบานนะครับ แล้วก็จะทาสีใหม่ บริเวณโดยรอบจะลงต้นต้นไทรเกาหลีนะครับนะครับ จุดนี้ครับบริเวณโดยรอบ ส่วนด้านหลังนี้ไม่ไม่มีไฟและไม่มีน้ำนะครับ ระบบไฟก็จะใช้แบบระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็จะทำเดินระบบน้ำเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับถ่ายนี่วันเมื่อวานเราก็มาปรับพื้นที่แล้วนะครับ ฝาเอามาแล้วครับ ฝาท่อที่จะปิดนะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านหน้าก็จะติดไฟจุดนี้นะครับหนึ่งดวงแล้วก็ด้านด้านในของห้องน้ำนะครับ ก็จะติดไว้ตรงกึ่งกลาง นี่ก็ต้องวางระบบของน้ำใหม่ทั้งหมดนะครับ สภาพถ้าปรับปรุงแล้วก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่างๆนะครับผมถ่ายให้ดูครับ ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วก็ใส่หางปลาสำหรับใช้ระบบสายยางเข้ามาต่อนะครับ ต่อน้ำเข้าไป แล้วตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนใหม่ใส่ใหม่นะครับ ให้น้ำไหลเข้ามาสองห้องนะครับ ต่อตรงนี้ต่อเชื่อมตรงนี้ไปที่มันหัก แล้วก็ใช้สองจุดนี้เท่านั้น ส่วนตรงนี้เราก็จะตัดตัดออกแล้วก็ปิดเอาไว้ เพราะฝั่งนี้ไม่จำเป็นต้องต้องใช้แล้วนะครับ ระบบน้ำก็จะทำประมาณนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ กี้ก็ ทำระบบน้ำแล้วนะครับ ต่อขึ้นไปแล้วก็ แก้ไขจุดนี้ไปแล้วนะครับ ให้น้ำเดินมาทางเดียว นะครับ งบตรงสามทางนี้เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไปปิดตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน นี่ก็ในห้องนะครับ ใส่สายขีดแล้วก็ ใส่วาล์วเปลี่ยนใหม่เข้าไปนะครับสำหรับห้องนี้ เดี๋ยวได้ทดสอบระบบน้ำนะครับ ส่วนห้องนี้ก็ มีจุดนี้นะครับก็ทำใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อตรงนี้เข้าไปอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวก็ ลองระบบน้ำทั้งหมดแล้วค่อยมาเก็บงานนะครับ ระบบน้ำก็มาแล้วนะครับนี่ครับ น้ำไหลดีนะครับ นี่ครับ ได้ทำความสะอาด อ่อนนะครับวันนี้น้ำมาก็ห้องน้ำก็ใช้งานได้ นะครับปกติ นะครับ ก็ส่วนเรื่องการจะติดตั้งถาวรยังไงก็ ก็ต้องอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ห้องน้ำ สามารถใช้งานได้ในระดับหนึ่ง นะครับห้องนี้ก็เช่นกันนะครับแม่บ้าน มาช่วยทำความสะอาด สิ่งต่อไปที่จะทำก็คือ ประตูนะครับประตูแล้วก็บริเวณโดยรอบนี้ ครับเอาต้นไม้ มาลงครับ ต่อไปก็จะใช้งานได้นะครับ พร้อมในการใช้น้ำ ใช้งานได้แล้วในห้องน้ำน้ำมาแล้วก็ก็ใช้ได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งสองบาน นะครับ ระบบห้องน้ำก็ เรียบร้อยนะครับ นะครับน้ำก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราเน้นใช้งานในช่วงกลางวันนะครับ ส่วนกลางคืนเราก็จะใช้ โซลาร์เซลล์นะครับเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ มาติดตั้ง ครับ เราไม่ต้องต่อโดยการลากสายไฟ มานะครับเพราะเน้นการใช้งานในในเวลากลางวันแล้วก็สำหรับ ผู้ที่เข้ามา ฝึกอบรม ยังในอาคารอินดอร์นะครับ เพราะที่ผ่านมาเราใช้รถ บริการจากข้างนอกนะครับสุขาเคลื่อนที่นะครับ การ ใช้บริการแต่ละครั้งก็ หมดงบประมาณ ไปเยอะเหมือนกัน นะครับแต่การปรับปรุงห้องน้ำครั้งนี้ ก็มีงบประมาณพอสมควรแต่ก็คุ้มค่านะครับคุ้มค่า ครับก็ต่อน้ำมานะครับ สาเหตุที่ต้องใช้สายยางต่อเข้ามาเพราะว่าเราใช้เป็นชั่วคราวนะครับ ถ้าต่อถาวรอาจจะมีปัญหาในส่วนของ แรงดันน้ำซึ่งจะใช้ในอาคารที่พัก เอ บี นะครับ เพื่อลดปัญหาตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะใช้ ระบบลากสาย สายให้น้ำมายัง ตามสายยางเข้ามานะครับ แล้วก็เข้า สู่ห้องน้ำนะครับ ถ้าเกิดไม่มีภารกิจที่ต้องใช้ห้องน้ำนี้นะครับ หรือไม่มีภารกิจในส่วนของอาคารอินดอร์ เราก็จะถอด ตัวสายน้ำนี้ออกได้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องการดูแลรักษา นะครับ สำหรับจุดนี้ก็รอต้นไม้นะครับ ที่ปักไว้ต้นไม้เข้ามา ปลูกนะครับ ปลูกไว้ ก็คือเป็นเป็นบังตา ใช้เป็นบังตา แล้วก็ให้ มองจากภายนอกนั้นสวยงามนะครับ แล้ว ส่วนหลังคาก็จะทำใหม่นะครับ แล้วก็ทาสี อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แต่เบื้องต้นห้องน้ำนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ นี่ระบบไฟโซลาร์เซลล์ของ ห้องน้ำบริเวณหน้า อาคารอินดอร์นะครับ ก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ห้องน้ำก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบเซ็นเซอร์ครับทำงานเองนะครับ ทดสอบไฟระบบไฟห้องน้ำนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านเข้าไปนะครับ แสงสว่างก็จะสว่างขึ้นอัตโนมัตินะครับ นะครับ ใช้งานได้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำ หน้าอินดอร์นะครับ สามารถใช้งานได้ นะครับ ต้นไม้ก็ได้เอามาลงแล้วนะครับ ต้นไม้ก็ปลูก รอบๆห้องน้ำ พ่อบ้าน ก็มาช่วยทาสีนะครับ เป็นสีขาวสีเดิมนะครับ ตอนนี้ ทาสีทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านข้าง ทำร่องน้ำให้ไหลมานะครับ จะได้หล่อเลี้ยงต้นไม้เอาไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเก้า เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ห้องน้ำที่ทำเอาไว้ ก็มีการปรับปรุง เพื่อให้ใช้งานได้ตาม ปกตินะครับ ถ้าไม่ ปรับปรุงตรงนี้ก็มีอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือต้อง ทุบทิ้งนะครับ ทุบทิ้งนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าทุบห้องน้ำนี้ทิ้งเมื่อมีการฝึก ทาง ศูนย์ฝึกหนองสาหร่ายก็ต้องประสานรถสุขา เคลื่อนที่นะครับ เพื่อมา สแตนบายให้บริการนะครับ แต่ถ้ามีสุขา ชั่วคราวตรงนี้ครับสำรองไว้สองห้องนี้ก็เพียงพอนะครับ สำหรับ หลักสูตรที่เข้ามาฝึกนะครับสองห้องนี้ก็เพียงพอนะครับ ครับ ที่ผ่านมาก็ได้ใช้งานห้องน้ำนี้ไปแล้วนะครับก็ใช้ไปประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับยังไม่ได้เห็นปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นหลักสูตรของ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ น่าเป็นหลักสูตรแรกนะครับที่ได้ ใช้บริการห้องน้ำ ที่เราได้ปรับปรุงขึ้นนะครับ ผล การตอบรับก็เป็น ไปในทางที่ดีนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้นะครับ ทดสอบแล้ว ถือว่าผ่านนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ